อ่ะสวัสดีครับคราวนี้ก็เป็น อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันอาทิตย์นะครับ ผมวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วันอาทิตย์ที่สามวันที่เจ็ดนะครับที่เจ็ดเดือน มีนาสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เรามาต่อกันคลิปที่สองสำหรับ มือใหม่มือไม้ใหม่นะครับผมอ่าอันนี้เราก็มาดูที่ว่าอันนี้เรามาดูว่าเราจะจะปรับตั้งกันแบบไหนนะฮะปรับตั้งหน้าจอกันแบบไหน เมื่อคืนนี้เมื่อเมื่อคลิปก่อนเนี่ยเราเราเราก็ลงไปแล้วนะครับว่าเป็นคลิป ของมือใหม่นะครับ วิธีการปรับตั้งเครื่องมือไปแล้วครับ ส่วนเครื่องมือต่อไปที่เราจะคุยก็คือบริเวณตัวนี้นะฮะตัว ไอตัวไอตัวนี้นะฮะตัวตัววิววิวนี้ต่อนิดนึงนะฮะวิวที่เราคุยเมื่อเมื่อคืนเป็นคลิปที่หนึ่งเนี่ยเราจะคุยในเรื่องของวิวแล้วเป็น toolbar นะฮะเป็น toolbar ในการปรับตั้ง toolbar นะครับปรับตั้ง toolbar บริเวณนี้เราก็จะเอาอะไรเราก็สามารถเลือก ออกมานะฮะ เราจะเอาสมมติจะเราจะเอาตัวนี้ เราจะเอาตัวนี้ออกมา แล้วก็เอาตัวนี้ออกมาแล้วก็นี่ยกนะฮะใช่ไหมยกแล้วก็ไปวางตรงไหนก็ได้วางที่เราต้องการนะฮะอ่า ปั๊บที่เราไม่ต้องการเราก็ปิดไว้ edit นี่ก็ปิดไว้เราไม่ต้องการ Dynamic Component ใช้ไหมล่ะอ่าไม่ใช้ก็ปิดไว้ก่อนนะฮะ Dynamic Component บางคนยังไม่ใช้คิดอ่าใช้คิดใช้ในการคำนวณในตัว Dynamic Component นะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ปิดไปก่อนก็ได้ Dynamic Component นะครับ ครับ โอเค นี่ในส่วนของตัวนี่นะฮะตัว ตัวนี้ตัว view view เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปดู ในเรื่องของอ่า hidden อ่า geometry ตัวนี้คืออะไรอ่าเรามาดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเขียนนะฮะเขียน ผมจะเขียนขึ้นไป ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะแล้วก็ ผมจะทำ จะคลิกนี่นะครับ แล้วกด Control หนึ่งครั้งนะครับ คลิกนี่นะครับ กดกด Control ปั๊บหนึ่งครั้งแล้วกดเครื่องหมาย follow me นะครับ แล้วก็คลิกที่ชิ้นงานก็จะวิ่งมา เนี้ย ผิวเรียบนะครับ ผิวเรียบ เรามาดูนี่เราจะเปิดนะครับ hidden เนี่ยปุ๊บเห็นไหมครับเขาจะขึ้นมาให้เราเส้นเส้นต่างๆเนี่ยเส้นเส้น hidden hidden line ที่เขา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 ปิดไว้นะครับ ปิดไว้นี่แล้วก็สามารถที่จะ อ่าเนี่ยเลือกชิ้นงานสมมติที่เราที่เขาเขียนอะไรนะที่เขาเขียนในตัวไอ เสมาพวกอะไรต่างๆเขาก็จะยืดจะอะไรจะอะไรยังไงนะฮะเขาก็จะใช้ตัวนี้นะครับในการทำงาน หรือจะจะเป็นเส้นอ่าเส้นคลิกที่เส้นก็ได้คลิกที่เส้นแล้วก็ กด control ให้เขา อะไรเงี้ย อ่าก็จะมาเป็นพญานาคเป็นอะไรก็ว่าไปนะ อ่า เป็นหงอนเป็นอะไรที่เขียนเสมาใบละกาอะไรก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมไม่ถนัดนะครับบอกก่อนนะครับว่า เขียนหงอนเขียนอะไรนะเนี่ยง่ายๆเราปรับตั้งได้เขียนจมูกคนที่มีศิลป์คนที่มีอะไรนะเขาเรียกอะไรผมผมจริงๆแล้วผมไม่ค่อยถนัดเรื่องของวาดวาดวาดภาพเท่าไหร่นะฮะวาดภาพ กดคลิก ปึ๊บ ก็ สามารถที่จะแต่งนู่นแต่งนี้ได้พอเราทำแต่งเสร็จนะครับเราก็มา นี่นะฮะแต่งแล้วก็ นี่คือข้อดีของของ hidden นะครับ hidden geometry นะครับตัวตัวนี้บริเวณนี้ เดี๋ยว ซูมไปใกล้อ่าโอเคนี่ครับ hidden นะครับ เราก็จะไม่เปิดนะครับเปิดก็ต่อเมื่อบางทีอาจจะใช้งานอ่ามุด นี่ section cut ตรงนี้ cut ต่างๆมี fill เติมนี่ต่างๆก็มันอยู่ในในนี้อยู่แล้วในในเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยต่อไปนะครับและอย่างหนึ่งเวลาทำงานเนี่ยผมผมไม่อยากให้เปิดเลยก็คือมาทำให้เครื่องช้าก็คือ shadow นี่ครับเนี่ยเขาบอกมีแสงเงาแล้วก็กด shadow โอ้โหเท่จังเลยมีแสงเงาด้วย แต่จะบอกให้ว่า มันแบบ นั้นมากนะครับมันเสียเสียเวลาเสียเวลาแล้วก็งานงานเราจะทำให้ช้าเพราะว่างานมันอืดฮะมันอืดบอกตรงๆว่ามันอืดนะฮะงาน อ่ะบางคนบอกเฮ้ย เติม fog ด้วยอ่าข้างหลังเป็นหมอกเงาเล็กน้อยอ่าอันนี้ไว้สำหรับแต่งภาพได้นะครับแต่ว่า แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้มันฮะเห็นไหมครับสวยงามสวยงาม เหมือนกับการ render เลยนะครับ render สดๆแล้วก็ปิดไป ปั๊บ แสงเงาก็ปิดไป จะใช้เมื่อจำเป็นนะฮะ อาจจะตั้งภาพเรียบร้อยแล้วแล้วเปิดแสงเงาแล้วก็จบนะครับแล้วก็ capture อะไรต่างๆนะฮะ ถ้าจะเป็น real time อาจจะหมุนทำงานไปด้วยเปิดเงาด้วยไม่แนะนำนะครับผมบริเวณนี้นะครับแสงเงา fog อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำหลายๆตัวนะฮะหลายๆตัว ที่มีเยอะๆมันก็ให้แสงอ่ะนี่เรามาคุยเรื่อง Shadow เดี๋ยวแป๊บหนึ่งในเรื่องไหนคุยเรื่อง Shadow แล้วก็คุยให้ได้เลยโอเคเราจะเอากล่องเมื่อกี้ที่ผมลบออกไปเนี่ยมันมันจะเอามาได้ยังไงเราก็ทำการคลิกตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับ default default คือเริ่มต้นนะครับ show tray ก็คือโชว์ออกมานี่บริเวณนี้นะฮะ show tray ตรงนี้นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ default นะครับแล้วก็ show tray เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับเปลี่ยนชื่อ tray ก็ได้นะครับเป็นชื่อสมพงษ์สมไหมสมชายแล้วก็ได้นะ rename เข้าไปอันนี้ก็ มีวิธีหนึ่งก็คือเราไม่ต้องมาที่ default ไม่มาที่ Windows ก็ได้นะครับเราก็อาจจะมาคลิกขวาที่ชิ้นนี้นะครับเห็นไหมครับคลิกขวาชิ้นงานนะครับแล้วก็ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาให้เรา นะครับ มันจะขึ้นมาให้เราแล้ว อ่าเมื่อกี้คุยเรื่องของ Shadow ตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิด Windows นะฮะ นี่ Shadow มาแล้วแวบมาแล้วเห็นไหมโอ้มีเงา ก็จะถ้ามีชิ้นสองชิ้นมันก็งดงามนะครับ มีเงาด้วย เทียบแสงเทียบเงาได้อะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้ผมสามารถนำไปเทียบแสงเทียบเงาได้เวลาทำหนึ่งทำ ที อี เอ หรือทำอะไรต่างๆนะเอาเทียบรูปเข้ามาแล้วก็ตั้งให้ตรงทิศนะครับ ตั้งให้ตรงทิศแล้วก็สามารถที่จะเอาเทียบแสงเงาเวลาต่างๆนะครับ ว่าจะเอาเวลาหกโมงห้าโมงเราก็เปิดตัวนี้นะครับ นี่เปิดตัวนี้ปั๊บ นี่ฮะแล้วก็มาเปิดก็ว่าปรับแสงนี่เห็นไหมครับ เนี่ย ปรับแสงกี่โมงอ่านี่กี่โมงนี่เจ็ดโมงใช่ไหมฮะเจ็ดโมงแล้วก็ดูเจ็ดโมง นี่ครับ ตีห้า อ่าแดดจ้าอะไรต่างๆแล้วก็มาดู นี่ก็คืน คืนอาจจะปิดไปเลยก็ได้มืดตึ๊บเห็นไหมมืดตึ๊บอะไรเนี่ย อ่านี่แสงมาละอ่า อ่านี่หกนี่ตีห้าอันนี้ก็จะมืดแล้ว อ่าโอเคแต่ ผมก็ บอกว่าผมไม่อยากได้เงาด้านหลังได้ไหมได้ครับแล้วก็มากดที่วิวตรงนี้แล้วก็กดปิด shadow เขาไม่ให้มีแสงเงาแต่ว่าเราสามารถเพิ่มแสงเงาให้ได้ เห็นไหมครับเพิ่มแสงเงาตัวนี้ให้ให้งานเรามีความสว่างสดใสผ่องสุพรรณทุพางได้นะครับก็เราก็ใช้งานเราปรับตั้งตรงนี้นะครับไปที่ไหนเอ่ยอ่ามาดูกันนะครับ เรามาถ้าเราต้องการให้มีเงาเรากดคลิกนะครับ ต้องการให้สดใส กด Shadow นะครับกด Shadow แล้วคลิก นี่ฮะคลิกตัวนี้เนี่ยคลิกตัวนี้แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเลื่อน เลื่อนบริเวณนี้นะ Dark เนี่ยฮะ Dark Light จะเอา light มันเยอะไหมอ่าอันนี้ก็ อ่าเอาแสงมันเยอะไหมอ่าแสงสว่างเป็นไงบ้างอะไรก็เราสามารถปรับตั้งได้นะครับมีแสงเงา มีออร่าไหมอะไรเงี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ากลางคืนกลางวันหรือต่างๆเราสามารถที่ปรับตั้งได้กลางคืนนี่เป็นดวงจันทร์พระจันทร์วันเพ็ญดอยเด่นอยู่บนนภา อะไรเงี้ยก็ก็สามารถปรับตั้งได้นะอ่ะโอเคเนาะแต่พองาม on face ไหมอ่านี่ก็ให้มีเงาด้วยว่าให้มันมันตกตกไอ้เงาอีกตัวอื่นเนี่ยมามามาบัง face ไหมมันก็ต้องมีฮะใช่ไหมฮะจะไม่ให้แต่เขาบอกว่าไม่ให้มีก็ได้ใช่ไหมฮะกดเนี่ย on ground ไหมไม่ต้อง on ground แต่ on ground ที่มีเงาใช่ไหมฮะอ่า โอเค นี่ จะ on face from face from from edge ไหมอะไรเงี้ยอ่าตอนนี้ก็ แล้วเสร็จแล้วแต่ผิวอะไรต่างๆนะก็ก็มาดูกันนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะ ปิดอ่าปิดแล้วปิดแล้วปั๊บนี่เราก็มาดู อ่า Shadow โอเคเมื่อเขียนเขียนได้แล้วเนี่ยเราเราเรามีความสดใสแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายสวยงามนะฮะสวยงามอ่ะตัวนี้ ปรับตั้งปุ๊บเฮ้ยเราบอกว่าเราอยากจะเห็นภายในเรากดตัว K ตัว K ในคีย์บอร์ดนะครับตัว K ในคีย์บอร์ดก็จะเห็นข้างใน นี่ฮะเห็นเห็นไส้เห็นไส้ข้างในว่าทะลุปูโป่งเวลาเวลายกหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลางานท่อหรืองานอะไรที่ที่เราเขียนเขียนสมมติอันนี้ผมขอทำกรุ๊ปนะฮะทำกรุ๊ป สักครู่สักครู่ทำกรุ๊ป กรุ๊ปเสร็จปุ๊บ อันนี้ผมก็จะยกยกมาใส่ ยกมาใส่ นี่ผมก็จะ ยกจุดนู้นนะฮะจุดนู้นกดตัว K เนี่ยกดตัว K ใส่ปุ๊บเห็นไหมครับ K ก็จะมองเห็นเห็นไหมเห็นไหม มันง่ายไหมตัวโค้งเวลาเรากดมาแล้วถ้าเรามีจุดให้เขา จุดจุดต่อ เห็นไหมครับพอจุดต่อเสร็จปุ๊บพอทำเสร็จแล้วกดตัว K อีกรอบก็หายไป นะครับมันก็ง่าย มันก็สวย อันนี้โอเคอันนี้มามาถึงตัวนี้แล้วอันนี้กี่นาทีแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเช็คเช็คแป๊บหนึ่ง นะโอเค นี่พอพอมาถึงตัวนี้ปุ๊บเราก็มาปรับตั้ง นะครับปรับตั้งความละเอียดความต่างๆนะเราก็มาปรับตั้งเรามีตัวนี้แล้วนะฮะเรามาปรับตั้งที่ตัวสไตล์ นี่นะฮะ ปรับตั้งตัวสไตล์แล้วก็มากดที่ edit เนี่ยฮะเรามาเลือกก่อนเราจะเลือกผิวอ่าพื้นสีขาวพื้นสีฟ้าพื้นสีอันเนี้ยพื้นสีเป็นอะไรต่างๆเนาะเราผมพื้นสีขาวผมชอบสีขาวขาวจั๊วเห็นไหมฮะหรือจะเอาพื้นตัวนี้ นี่ก็ได้นะครับนี่ก็ได้ พื้นเป็นพื้นเขียวพื้นหญ้านะพื้นหญ้าแล้วมีท้องฟ้า อ่าพื้นหญ้าอันนี้พื้นอาจจะเป็นพื้นคอนกรีตหรือพื้นดินอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพื้นหญ้าเราสามารถปรับแต่งได้นะครับตัวนี้ปรับแต่งได้ผมเอาพื้นขาวดีกว่าเขียนง่ายๆเนาะสบายตาหรือตั้งเป็นสีดำก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วเรามา edit นะครับ edit เสร็จปุ๊บเราก็กดคลิกอ่าเห็นไหมครับ กดคลิก อันนี้ก็แสงสว่างมากเกินไปเราก็ทำให้มองไม่เห็นนะครับเราก็ไปปรับแสงสว่างลงนิดนึง เห็นไหมครับหรือจะให้สีเขาก็ได้นะครับเราก็ปรับสีเติมสี ปรับสี color หรือกดตัว B ก็ได้นะ เห็นไหมครับ มันก็จะสวยงาม ใช่ไหมครับ ปรับตั้งนี่ปรับตั้งสไตล์ตรงไหนเอ่ยมันให้ดำนี่สไตล์นะไปที่สไตล์นะแล้วก็ไปที่ edit นี่นะมันมี select edit mix เนี่ยฮะ โอเคอันนี้สมมติเราเราจะคลิกออกมาให้หมดเลยครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นโอ้บางคนบอกเอ๊ะทำไมมันไม่เนียนไม่ผิวไม่สวยนี่ครับกดนี่ครับให้เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะฮะเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ ครับตัวนี้ลบออกให้หมดนะฮะลบออกให้หมด โอเค อย่าเหลืองามๆตัวนี้ตัวนี้โปรไฟล์มันเอาออกไหมอ่าคลิกนี่เหลือเส้นคมกริบนะครับระวังบาดมืออ่า โอเควันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเยอะมันยาวเดี๋ยวขี้เกียจดูกันนะครับผมโอเคนะครับสวัสดี